โยก็สวัสดีสวัสดีทุกคนเราอยู่กันกับเจ้าแมปนี้นะก็มีคนขอมาค่อนข้างเยอะทั้งในไลฟ์แล้วก็คลิปด้วยนะครับคือเกมนี้เข้ามาไม่ต้องฟาร์มเลยเว้ยมึงใส่โค้ดแล้วก็ไปทำของได้แล้วนะครับคือเลเวลเกมนี้คือแม่งเหมือนแบบไม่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 มีประโยชน์เลยนะ <laughs> เอาไปนว่าเหมาะให้ที่แบบว่าไม่อยากฟาร์มแบบเข้ามาปุ๊บมีของครบไปทำของกันเลย ก็น่าจะเหมาะกับแบบนี้ แต่แต่วันนี้ก็อันไหนคนดูก็ขอมาแล้วเดี๋ยวผมจะให้สคริปต์ละกันนะครับวันนี้ก็เดี๋ยวจะมา ทำของเท่าที่ทำได้แล้วกัน ผมก็ไม่ได้ว่าของนี้มีอะไรมากเพราะมันก็ไม่ได้มีเว็บไซต์ให้ดูเหมือนพวกมิมซีนะก็เจออันไหนก็ทำอันนั้นนะผมก็ทำการไปลองทำมาแล้วอันนี้ก็คือยูจินะเพราะว่ายูจิมันอยู่ใกล้ๆตรงนี้เลยนะเห็นไหมเนี่ย ผมทำการทำยูจิมาแล้วนะครับเดี๋ยวผมมาลองยูจิให้ดูก่อนแล้วกันโอ้ใช่ครับ ลืมขายของสำหรับใครที่เป็นสาย เอ เอฟ เค ครับผมแนะนำแอปไปเลย UgPhone เหมาะสำหรับใครที่เป็นสาย เอ เอฟ เค มากๆนะครับก็มาปล่อยจอเอาไว้ได้แล้วก็เล่นเกมอื่นรอหรือว่าจะปล่อยจออีกเยอะๆก็ได้แล้วแต่ทุกคนเลยก็บอกเลยว่าแอปนี้ไม่กินพลังงานเครื่องเลย ก็สามารถเปิดได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับใครที่อยากลองใช้ก็ผมจะแปะลิงก์เอาไว้ใต้ล่างคอมเมนต์นะครับผมก็สามารถใส่โค้ดผมได้ด้วยนะครับสุดหล่อเป็นแอปที่ใช้ เอ เอฟ เค ดีมากเลยนะครับฝากไว้นะครับฟูโอเคก็มานะครับยูจิก็เป็นประมาณนี้นะครับค่อยสอนทำนะเดี๋ยวมารีวิว skill ก่อนแล้วกันนะครับอ่ะ skill Z ประมาณนี้ ดังไปบอกผมดูนะ ไม่น่าดังหรอกมั้งหนึ่งขีดเอง นี่เอฟเฟกต์ปรับหน่อย โอเค map ไปว่ากว้างๆนะ อ่ะ skill X ประมาณนี้ skill C เอา อ๋อ ว้าว อู้เวลเวลเวล เฮ้ยอย่างนี้เรา อย่างเฮ้ยอย่างนี้เราไปฟาร์มเกาะอื่นได้เลยเอ้ยเดี๋ยว เฮ้ยนี่มันกว้างมาถึงข้างล่างด้วยเหรอ เฮ้ยอย่างนี้เราก็สามารถฟาร์มเกาะอื่นได้เลยดิ อุ้ยที่อยู่นานด้วยนะ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันอยู่นานด้วยนะ โอเค นะ status ก็ผมคิดว่าน่าต้องเป็น มันอัพ status ไหนวะอันนี้ปะ อาจารย์ล่างนะคนดูแล้วขอ test ก่อนนะ ยังไม่ได้ยังไม่เคยอัพ status เลยนะคนดู โอเค เจ็ดสิบ ลองใหม่ลองใหม่ โอเคต้องอัพอันล่าง อ่ะมานะวิธีการทำสุคุนะนะครับก็ให้ทุกคนนะครับ ใส่โค้ดนะผมก็จะแปะโค้ดทั้งหมดในเกมเอาไว้ใต้ล่างคอมเมนต์แล้วกันนะครับผมก็ใส่มานะแล้วก็สุ่มกับตัวนี้นะครับสุ่มไปเรื่อยนะ แต่ว่าบางคนสงสัยพี่ครับทำไมพี่ถึงไม่เข้ากระเป๋าครับคือของมันตันแล้ว ดูตั้งสุ่มจนของแม่งตันนะดูดิ นะครับมีหมวกโคโจด้วยนะเนี่ย เนี่ยคือเกมแจกเยอะมากคือแบบเข้ามาไม่ต้องฟาร์มเวลแล้วนะใส่โค้ดสุ่มของเลยนะ <laughs> นี่ครับอ่ะแล้วก็หามานะครับเป็น อันนี้นะ น่าจะเป็นอันนี้นะ ไอหัวยูจินะครับผมเดี๋ยวขอดูแป๊บหนึ่งนะครับดู นี่ครับหัวยูจิหนึ่งอันนะครับก็ทำการ ค้าไปนะครับนี่ค้าไปแล้วก็ใช้เจมสองพันเออสองร้อยห้าสิบด้วยนะ และต่อไปนะครับให้เราไปที่เกาะบอสนะซึ่งผมไม่อยากพาไปก็เอาไปว่าคนก็ไปหาสุ่มผลประตูเอาละกันนะครับแล้วก็มาที่ เกาะบอสนะครับผม นี่ นี่ครับมันก็จะมียูจิอยู่ข้างบนนะครับมันจะมีสองตัวนะ ตัวนี้กับตัวนี้เอาทำตัวนี้นะครับ จุบจุบ นี่ครับของก็ประมาณนี้นะ ก็ทำไปเลยนะครับผมเพราะว่าเราทำมาแล้วนะ เออว่ะ ลืมแป๊บนึงนะคุณดู เออลืมลืมลืม ใช่ใช่ใช่ลืมรีวิวหมัดนี่เลย หมัดอ่า หมัดยูจิอ่าหมัดยูจินะครับเดี๋ยว เราก็มาห่างไกลเกาะด้วยเดี๋ยวกลับไปเกาะ เกาะไหนดีอะ เกาะนี้แล้วกันมั่วๆซั่วไปกับเกาะแรกว่ะ <laughs> ผมก็ไม่จำชื่อเกาะไปเลยอ่ะไป นี่ครับลองหมัดยูจิก่อนนะคุณดู ประมาณนี้ นี่ เฮ้ยแต่เกมทำประเทศนะ อ๋อ บุตร ปั๊บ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  โอเคประมาณนี้นะหมัดยูจินะอ่ะ เราไปดูโกโจกันนะครับผม ไปที่โทจินะครับโทจิไอแลนด์เอา เอาติด พี พี วางไม่ได้ด้วยนะ เอามา เห็นเขาบอกว่าต้องมาทำตรงนี้สินะ นี่ครับโกโจ แต่ว่าโกโจเกมนี้มีหลายร่างด้วยนะคุณดู นี่ครับโกโจ ก็ใช้เป็น หัวกับเลือดนะครับซึ่งผมมีครบแล้ว เนาะก็ทำไม้เลยนะครับประมาณนี้เนาะนี่ ลองมาที่ skill แรกนะครับผมหรือว่าใครส่งไม่ได้ก็ให้มาอาจจะบอกก็ได้นะคุณดูอ่ะ skill Z ฮะ skill X โอเค skill C
順転と反転、それぞれの無限を衝突させることで生成される仮想の質量を押し出す。挙式、紫。
skill V
そうか、そうだな。
ฮะ อันนี้คือบัฟใช่ไหม เดี๋ยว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  บอสบอกกูไม่รอแล้วไอ้นาง เอาล่ะก็หลังจากผมนั่งสุ่มของมาสักพักนึงเพื่อจะหาของทำใหม่ๆนะ ก็ได้มาของมาเยอะเลยนะ สิ่งหนึ่งที่ผมไปเจอมาคือหมวกเมกุมินนะครับผมก็ การทำหมวกเมกุมินเนี่ยบอกเลยนะว่าก็ต้อง ไม่มีอะไรมาก มีแค่หมวกเฉยๆให้ดูมา <laughs> ที่ดูมาคือมีแค่หมวกเท่านั้นนะครับไปที่เกาะบาร์กี้เลยไอ้น้อง จะเป็นจุด รับอยู่นะครับ หลังเกาะนะ ข้างๆเกาะสิ จะมี เอ้ยนี่ไงโห โห เทค texture คือชัดแจ๋วเลยนะคุณดู โอ้โหสิ texture แม่งสุดยอดนะมา ก็เพชรใช้สองพันเอ่อสองร้อยห้าสิบนะก็หมวกเมกุมินหนึ่งอันนะครับผม นี่ครับ เรียบร้อยได้มาแล้วนะครับผม อ่ะ Explosion นะ มี skill เดียวด้วยนะไหนขออนุญาตดูซิ
我が名はメグミン。
Explosion
爆裂魔法を操りし者。我が究極の破壊魔法。深淵より来たれ。
<laughs> พูดมาจังวะ
じゃん。
โอ้ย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  โอ้ย โอ้ยสุดโหด <laughs> สุดโหดเลยแต่มันไม่ตาย สุดยอดนะ เอ่อ แค่เนี้ยโอเคก็เดี๋ยวขอต่อไปเลยแล้วกันนะครับผม ผมเห็นว่ามันมีมันมีแบบเนี้ยมันมีผมแดงโคคูมีฮอกด้วยเนี่ยอยากรู้อ่ะอยากอยาก อยากได้มีฮอกอ่ะมีฮอกทำไงวะคนดูผมผมว้าไปว้ามาหลายก่อนแล้วมัน ยังหาไม่เจอสักอย่างเลยว่ะ เดี๋ยวนะ ก่อนนี้อ่ะ มี ก่อนนี้มีอะไรให้เราทำหรือเปล่า มันมันโล่งจังวะ แอบอยู่ในบ้านเหรอ <laughs> แอบอยู่ในบ้านอย่างนั้นเหรอ ไม่มี ไม่มี เบรอ เกาะนี้อ่ะ เกาะนี้มีอะไรให้เราทำหรือเปล่าคนดู ทะเลทราย ในบ้านมันนะมันอะ ในบ้านน่าสงสัย เอ้าโหของไม่ใช่ด้วย โอเค เอ่อ ตรงนี้มีบอเอ้ยเออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรข้างบนอะ คืออะไรวะคนดู อะไรไม่รู้นะ <laughs> อะไรก็ไม่รู้ อันนี้อะไรเนี่ย <laughs> อะไรเหลืองๆเนี่ย ไม่เคย ไม่มีอะไรทำจริงเหรอคุณดู ไม่มีอะไรทำที่น่าปิดคลิปนะเพราะเอ้ย อะไรอะ ยูตะเหรอ ใช่แล้วมั่งอะ เอ้ยเอ้ยเอ้ยเรามีหัวอยู่เปล่าวะ เรามีหัว ไม่ใช่หัวอะไรวะ เดี๋ยวนะ อ๋อหัวยูตะ มีปะวะเนี่ย ทรงเหมือนไม่น่ามีนะ มีแต่หัวโกคูวะดิ <laughs> ไม่น่ามีนะคุณดู อืมของไม่มี เอ้ยเอ้ยน่าสนใจน่าสนใจ ลองไปสุ่มหาต่อดิ ตามหาหัวยูตะไอ้น้อง ก็นะดูผมก็ทำการสุ่มหามาอีกสักพักหนึ่งแต่ก็ไม่ได้นะครับ เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันน่าจะเป็นของที่หาไม่ได้จากการสุ่มหรือเปล่าวันนี้ก็ไม่แน่ใจเพราะมันก็สุ่มไม่ออกเลยนะ สักอันหนึ่งนะ เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็ประมาณนี้ละกันแล้วคนดูใครเรื่องก็เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ใต้คอมเมนต์นะครับ บ๊ายบายครับคนดู บ๊ายบายครับทุกคน ชิกุน้องรัก